วันนี้ตื่นเอาสิบโมงพอดี <laughs> นอนประมาณตีหนึ่งครึ่ง พอลุกขึ้น ปัสสาวะ ตามภาษาผู้สูงวัยนะสองสามครั้ง ปัสสาวะแล้วก็นอนต่อได้ นี่ถึงเวลาที่จะต้อง ดูแลเรื่องเส้นผม นี่ครับ ฉีด Minodil Minodil สามเปอร์เซ็นต์ ใช้มาตั้งแต่ ปีสี่หกนะใช้มาตลอด สามเปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว มันจะเข้มข้นไป มันก็จะทำให้เส้นผมเรานี่หยุดร่วง แล้วก็ เส้นผมใหม่ก็จะขึ้นมา ปกติเนี่ย จะใช้หลังสระ แต่ว่า มันจะทำให้เส้นผมเหนียวไงเหนียว เหนียวจัดรูปทรงอะไรไม่ได้ ก็เลย ต้องมาชโลม ก่อนที่จะสระผม มันทำให้ ทรงผมที่เคยฟูๆก็แป้ไปหน่อยเพราะผมมันก็น้อยอยู่แล้วอืม เพราะนั้นก็ <coughs> ออกสื่อนี่ก็ต้องดูให้มันมาดมันดีหน่อย <coughs> เอาใส่แว่นเข้าไป อืม มันยังดูดูไม่เข้มดูไม่เข้ม <coughs> อืม เอียงทางไหนดี นี่แล้วกัน <coughs> อืม เหมือนอะไรกันไม่รู้ เหมือน คาวบอยเลยขอทานกันไม่รู้ อ่า เอาละ มื้อเช้า ก็ตื่นมาเกือบเที่ยง แต่ก็ไม่ลืม ส่วนภรรยายังไม่ตื่นนะนอนพร้อมกันเนี่ยภรรยาก็บ่ายสองโมง โอ้ยการนอนเป็นการพักผ่อนที่ดีที่สุด เชื่อผมนะ โอ้ เดี๋ยวก็ไปเดินออกกำลัง แต่วันนี้ออกกำลังก่อนไม่ไหวอ่ะตื่นมาเที่ยงนี่หิว หิวก็ น้ำขิงต้ม กระติกหนึ่งเนี่ย ได้แค่ สองถ้วย ก็ เติมน้ำ เป็นสองครั้ง <coughs> ภรรยาดื่มด้วยผมดื่มด้วย กากที่เหลือ กิน ความเผ็ดจะน้อยลง อืม ไม่ได้มุมเมื่อกี้เหรอ อืม ดูหน้ามืดไปหน่อยไหม เพิ่มความเผ็ด กระเทียม อืม เผ็ดได้ใจเลยแล้วก็ ขิงนะฮะ ขิงก็ทานมา นานแล้วเป็นปีต่อเนื่อง ช่วยในการขับถ่ายดีนะบางคนบอกว่ากิน ขิงได้จะทำให้ท้องผูก จริงๆอ่ะ มีกากใยด้วย แล้วก็ เป็นสมุนไพร ไม่ชอบเลยขมวกใบนี้ ดูแล้วไม่ใช่มันต้อง เอียงเอียงหน่อย เหมือนพวกเสือใบ เสือใบเสือดำ กล้ำกลืนให้มันหมดไป กระเทียม เดี๋ยวจะมื้อเช้าต่อ นาฬิกาชีวิตเปลี่ยนหมด ผมไม่ตามหลักของหมอเหมือนอะไรหมอบางทีนี่ก็ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากกว่า ต้องมีประสบการณ์เอง ตราบใดที่มันนอนหลับนอนไปเถอะ ดีว่าคนนอนไม่หลับ อืม อ๋อ อืม ไม่ได้ที่ที สวัสดีครับ อืม